สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะวันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง ต่อแถวอะไรกันนะ เอ๊ะคุ้นๆไหมเอ่ยใครที่เคยอ่านเรื่องรถติดอะไรกันนะหมอโอว่ามันก็คล้ายๆกันนะค่ะก็คือสัตว์มันจะมาต่อแถวแล้วก็มีลำดับด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็มีเจ้ากบมารอค่ะ มารอเป็นตัวที่หนึ่งนะปรากฏว่า มันก็จะมีสัตว์ต่อแถวกันมาเรื่อยๆในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แต่ละหน้าแต่ละหน้าก็จะเป็นสัตว์ต่างๆมาต่อคิวแล้วก็เป็นเรื่องราวที่สัตว์มันคุยกันเนาะค่ะก็ไปเรื่อยๆแล้วแล้วสรุปแล้วเขามาต่ออะไรกันก็ที่แท้ก็คือมาถึงเจ้าคิวที่50มั้งรู้สึก จาก50ไล่มาจนถึงลำดับที่1นะก็คือเจ้าตัวใหญ่สุดก็คือช้างเนาะก็ที่แท้ก็มาต่อคิวไม่อยากเฉลยเนี่ย นะ แต่ว่ามันก็ที่แท้ก็มาเนี่ย นะต่อคิวกับปลาวาฬแล้วทีนี้สัตว์มันก็จับกันเมื่อวานนี้หมอโอให้ลูกดูเนาะ ก็บอกว่านี่ดูสิมันสัตว์มันต่อกันนะแล้วมันอยู่บนปลาวาฬใช่ไหมแล้วปลาวาฬมันจะ กระโดดอะไรนี่แหละตีลังกาเนี่ยทีนี้สัตว์มันก็ไม่ตกนะหมอบอกว่าเอ๊ะทำไมสัตว์ไม่ตกเขาพยายามคิดใหญ่เลยว่าอ๋อนี่ไงมันเอาขาจับกันไว้นะแม่อะไรอย่างเงี้ยจับกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นนิทานไงเด็กก็เลย สัตว์มันไม่ตกหรอกนะแล้วก็แบบทุกคนก็สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ ก็ตลกดีนะค่ะ ตลกไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะไม่มีอะไรเยอะๆด้วยนะ ก็ อ่านสักนิดหนึ่งนะ ประวัติผู้เขียนโทโมโกะโอมุระเกิดที่กรุงโตเกียวเธอเคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนแล้วเข้ารับการศึกษาที่ Palette Club School โรงเรียนด้านการทำภาพประกอบก่อนจบมาเป็นนักวาดภาพประกอบในปัจจุบันหนังสือนิทานของเธอเรื่อง ภารกิจซื้อของครั้งแรกเป็นแบบนี้เนี่ยนะได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการประกวดหนังสือ นิทานพินพอยต์ครั้งที่3นอกจากนั้นเธอยังมีส่วนร่วมทำภาพประกอบให้นิทานอีกหลายเล่ม น่ารักดีนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ เล่มนี้กองแพรวเพื่อนเด็กนะ250 บาทราคาสูงนะแต่ว่ามันก็อ่านซ้ำได้มันก็แข็งแรงดีปกแข็งนะแล้วก็หมอว่าถ้าลูกเราต้องนับอ่ะฝึกการนับก็ดีนะค่ะสำหรับเด็กถ้าชอบเรื่องรถก็รถติดอะไรกันนะถ้าชอบสัตว์ก็มาเรื่องนี้หรือว่าจะมีทั้งสองเรื่องเลยก็ดีค่ะอยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ